SportSocker นะชี้ช่องบอลเต็งกับเจ๊กขายขวดนะเดี๋ยววันนี้เราไปฟันธงลงสกอร์กันในศึกเซกุนดาสเปนนะคู่ระหว่างมิรานเดสนะพบอัลบาเซเต้นะคู่นี้คิกออฟกันในเวลา 01:00 นนะตามเวลาประเทศไทย ทัศนะและความพร้อมในคู่นี้นะมิรานเดสนะทีมอันดับ 9 ของตารางคะแนนครับ ผลงาน 6 นัดหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้ในลีกแค่นัดเดียวนะแต่อย่างไรก็ตามในฟุตบอลถ้วยนะโคปาเดลเรพวกเขาก็บุกไปพ่ายราโรซาสนะในเกมล่าสุดมาด้วยสกอร์ 1-0 ขณะที่ทางฝั่งอัลบาเซเต้นะทีม ในกลุ่มท้ายตารางนะเป็นทีมบ๊วยเลยนะของดิวิชั่น 2 ของสเปนนี้นะครับแพ้มา 6 จาก 7 นัดหลังสุดในเกมลีกนะเป็นการ เสมอได้ 1 นัดในจำนวนนั้นนะครับโดยฟอร์มนัดล่าสุดของพวกเขาในถ้วยโคปาเดลเรนะก็บุกไปแพ้กับคอร์โดบานะครับ 1-0 ด้วยนะครับสภาพทีมอย่างนี้นะมองว่าทางฝั่งมิรันเดสนะเจ้าบ้านนะผลงานในบ้านพอใช้ได้เลยนะครับ 6 นัดหลังสุดนะไม่แพ้เลยนะเป็นการเสมอ 3 ชนะ 3 นัดด้วยกันนะครับขณะที่ทางฝั่ง อัลบาเซเต้นั้นนะถือว่าย่ำแย่มากนะครับ อย่างที่บอกนะพวกเขาแพ้ 6 จาก 7 นัดหลังสุดนะและก็เสียประตู อย่างน้อย 2 ประตูนะใน 5 จาก 6 นัดหลังสุดนะรวมถึงยิงไม่ได้นะ 8 จาก 9 นัดหลังในเกมเยือนด้วยนะครับสถิติเป็นรองทุกอย่างนะแม้ว่าการพบกันที่ผ่านมาถือว่าคู่ขี้สูสีนะอย่างไรก็ตาม ปีนี้นะผลงานย่ำแย่มากๆนะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะของมิรันเดสนะที่ได้เล่นในถิ่นนะครับกับการที่พวกเขามีเกมในบ้านที่ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วด้วยนะเจอกับผู้มาเยือนที่เกมรับป้อแป้นะครับผลงานยังลุ่มๆดอนๆและทรงๆกับซุดๆอย่างนี้นะกับเรทราคาที่ออกมาแค่ครึ่งลูกนะไม่แพงเลยนะครับงานนี้ฟันธงลงสกอร์ว่ามิรันเดสนะจะเอาชนะผู้มาเยือนไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 นะครับก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะก็ต้องฝากเว็บไซต์ mm88seven นะที่รวบรวมช่องทางเพื่อนเข้าไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันแบบครบวงจรไม่ว่าจะเป็นบอลหวยมวยเกมส์ออนไลน์ 24 ชั่วโมงนอกจากนี้ก็ต้องฝากเว็บไซต์นะทีเด็ดสปอร์ตที่รวบรวมข่าวสารในวงการลูกหนังนะวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจุใจรวมทั้งดูบอลสดออนไลน์ทุกคู่ทุกลีกในแบบ Full HD ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะกลับมาพบกับทีเด็ดประจำวันได้ใหม่ทางช่องทางนี้นะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ